สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
อ่าจ้ะวันนี้พี่โยกลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะนี่หลังจากที่ไปหาขี้เหล็กมาก็เลยจะให้น้องแก้ม มาเทให้ เอฟ ซี ดูแล้วจะมาได้มากหรือได้น้อยแค่ไหนแล้วก็เดี๋ยวจะมานั่งรูดกันได้นะจ๊ะนี่ รูดใบขี้เหล็กโอ้นี่ จ้ะพอได้แกงจากหม้อหนึ่งนะจ๊ะนี่ เยอะอยู่ด้วยจ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวต่อไปก็จะพากันนั่งรูด ขี้เหล็กกับน้องแก้มเลยจ้ะ ไม่รีไม่รู้ออกไปไหนนะสงสัยจะออกไป คุยกับเพื่อนบ้านนะจ๊ะนี่ก็เลยจะมานั่งรูดกับน้องแก้มสองคนอ่ะอ่าเตรียมตัวนั่งเลยน้องแก้ม
เยอะมากเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเวลาป่าไปหาหนูไปย่อมไปกับป่านะ
บางนาลูก
สวัสดีจ้า มาเลยจ้ะ มามาลูดกันน้องแก้มช่วยป่าลูดกัน หรือว่าจับเองก็ลูดนี่เลยแค่นั้นเองจะยากอะไรนี่ลูดทีละใบเออแล้วก็ลูด
ครับ
มือธนุถนัดมือไหนก็เอามือนั่นลูดแม่ก็ลูดลงนี้เลยก็ได้นี่ ลูดตามนี่ เออ ในออนจะเด็ดเลยนี่ มาเลยจ้ามาช่วยพี่โยหนึ่งเลยจ้ะนี่ อันนี้เป็นหยอดต้องหยอดนู้นก็เด็ดอะไรก็ได้ ว่านี่เด็ดไปเลยนี่ถ้ามันหยอดอ่อนๆนี่นะ แล้วก็ไปต้มแล้วก็ตำอยู่ดี
ท
ฮัดทำดิไหนหนูไปงานกับแม่บ่อยจนหนูไม่เคยไปช่วยแม่เลยนี่
ำ
เออไปเล่นเฉยๆ เวลาแม่ออกงานเป็นแม่ครัวน่ะหนูก็ต้อง หัดไปช่วย แม่ช่วย ญาติพี่น้องกันลูดได้เดี๋ยวลูกเวลาหนูไปนะไม่ใช่ไปนั่งเล่นเฉยๆนี่เห็นไหมเวลาใหญ่ขึ้นจะได้ทำเป็น เออลูกเล็กไม่ยาก อันไหนเป็นหยอดนี่หนูก็ เด็ดอันนี้เลยก็ แกมกินเป็นไหมนี่แกงขี้เหล็ก
กินเป็นแต่
กินเป็น
ถ้ามันขมก็กินไม่ได้
อืมกับใครจะทำให้มันขมเนาะมาต้มให้มันจืดดิ ปึ๊บปึ๊บนี่ อันนี้เลยของแซ่บของนัวเลยจ้ะ
แป๊บเดียวได้เยอะแล้ว
บ้านพี่โยก็อย่างนี้เลยจ้ะนี่อาจจะดูหลกดูอะไรไปหน่อยแต่ว่าก็เนี่ยจะจัดพยายาม <laughs> จัดแหละแต่มันก็ได้แค่นี้เลยจ้ะนี่ ยายไปไหนแล้วนี่น้องเจม
ยาย
ไปบ้านไหม
นอนอยู่ในห้องหรือเปล่า
เดินไปทางบ้านยายปอน เห็นเดินไปอยู่
ลุงข้าวก็อยู่
เดินออกหลังบ้านนี่แหละ เห็นห้องหลอกอยู่ไหมฉัน แต่ยายก็หนูตามเลยเดินออกหลังบ้านเท่านั้น
<laughs>
แม่ตัดหน่อยเหลืออีกวันนี่ใกล้จะเสร็จ
แม่ หนูไม่ถามแม่ แม่ไม่เคยบอก
ก็ไม่ฮัดถามแม่เลยเว้ย
แล้วพรุ่งนี้ถามให้ที่วันนี้ถามให้
ต้องให้ป้าบอก ถามแม่เหลือหน่อยร้ายไหมเหนื่อยไหมก็ถามแม่เด็กได้ แต่แม่นี่เหนื่อยมากจะได้หายเหนื่อย หนูถามแม่ อันนี้ตัดอ้อยเหนื่อยไหมก็ถามแม่เด็กอะไรล่ะ
ไปชมไปตัดกับแม่เหรอ
ป้าคนนี้เดี๋ยวอยู่เก็บขี้เหล็กนี่เลยดิ เห็นแดดนี่จะให้ป้าไปตะลบแดดนี่ ที่ไหนไปไหมล่ะมันนี่
ไป ไป ปลูกมัน
ใช่ปลูกมันจะใครก็ข้าวปุ่น ปลูกมันใครกันไหนล่ะ
แต่ถามแม่แม่อยู่
ยอดอ่อนๆนี่ก็รูดเอาหมดเลยจ้ะ แต่บ้านพี่โยนี่พยายามแบบเอ่อ จะเอาแบบว่าต้มต้มเสร็จแล้วก็ เอาไปตำนะจ๊ะทำทำมันเยอะมากเป็นงานบางทีเขาซับเอาเลยจ้ะต้มแล้วก็ซับซับซับอืม
ครับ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 
ถ้าใบมันแก่ๆนู้นก็ไม่ต้องเอาเด้อเลือกเอาใบอ่อนๆเอออย่างนี้มันก็พอเอาได้มันนิ่มๆจับแล้วนิ่มไหมล่ะ ถ้าจับแล้วมันแข็งเลยต้องเอา ต้มพอต้มแล้วก็เอามาตำจ้ะถ้าใครขยันตำก็คือตำตำให้แบบว่า เชิงละเอียดนะจ๊ะ จะไม่ต้องเพราะว่าพี่โยเห็นบางทีเขาก็ไม่นั่นจะคือต้มแล้วก็แกงเลยให้มันเป็นใบๆแต่ว่าบางพี่โยก็นิยมแต่ว่า ตำให้ละเอียดก่อนนะจ๊ะ แล้วพี่โยจะพาดูขั้นตอนการต้มการตำอีกทีนึง ว่าทำแบบไหน ก็จะได้ขี้เหล็กแต่ละหม้อ จะได้ขี้เหล็กแกงแต่ละหม้อนะจ๊ะก็จะได้ของอร่อยของแซ่บ จ้ะมาลูดขี้เหล็กกับพี่โยก็ต้องแกมนะจ้านี่
เยอะมากเลย
เยอะมากเลย ตาก็หิวน้ำหาน้ำกินกันเด้อ โอ้ย
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป น้องมาเบลก็จักไปติดอย่างนั้นจะไข่ หนูก็คุกคีก็น้องอยู่ไม่ใช่วิ่งเล่นก็น้องก็อาย
เล่นกันเมื่อวานตอนเช้า
แต่ว่าน้องก็ไม่ได้นอนใช่ไหมน้องอยู่บ้านนี่หรือนอนโรงพยาบาล
อืมดีกว่า
อาการน้องเป็นยังไงเมื่อวานถึงได้ไปหาหมอเป็นไข้หนัก
ถุงเท้ามีเหงื่อ
น้องไม่ได้ไปดูอาการน้อง
หนูเล่นอยู่ก็ต้องแค่ตอนเช้า แล้วก็มา
ก็ติดอะไรเอง น้องไอไหม
ไม่ ลองดูกัน
เดี๋ยวจะมาเจอพี่โยหลุด <laughs> ใบขี้เล็กจะได้จัน หามาแล้วก็ต้องมานั่งหลูดแล้วก็ไปต้มจัน
งูใหญ่มากเลย
หยอดยังอ้วๆอยู่เลย เห็นยังเยอะๆอย่างงี้พอหลูดพอเอาไปต้มแล้วก็ หยอกเหลือนิดนึงแต่จะแต่จะพอกำหนึ่งนะ
ไอ้นี่
เออ แกมเคยเห็นด้วยนี่
เคยเห็น
แต่หนูไม่เคยหลูดใช่ไหม
ใช่
แต่เวลาไปงานไปไอ้หนูเห็นเขาหลูดบีครับ
หนูถ้าเป็นหนูนะหนูไม่รู้แบบเนี้ยหนูหนูดูว่าอันไหนยังไม่มีแมงกัดก็ดึง
เขาไป อืม
เลย
เขาไปช่วย
เนี่ย อันไหนไปโชคอันไหนมีแมงหนูดึงหนูอันดึงอันที่ไม่มีแมงกัดดึง
อืม
ดึง ดึง เนี่ยต้องดึงแบบเนี้ยอันไหนไม่มีแมงก็ดึงไปโชค
ไม่กลัวเดี๋ยวนี้ กลัวทำไม
ตกใจ
หนูยังกินเลย
อันมันกินไม่ได้
พี่เสือเดี๋ยวหนูนั่นนะพี่เสือเหลืองเดี๋ยวนะพี่เสือตัวน้อยๆนะเวลาเนี่ย
บ้านหนูมี
พอเป็นนอนมันก็กลาย
นอนนอนหิ่งห้อยมันหายไปไหนก็ไม่รู้ตอนขับอ่ะถูกมาเรืองแสงเลย
เนี่ย
ใช่คือมันสกีค่ะ เวลามีงานอ่ะเขาจะชอบโยนหนอนที่อยู่
อืม เดี๋ยวจะก็นั่งทำกัน ทำอยู่กันตีคนก็ช่วยกันทำนะจ๊ะพอดีน้องนิ้งก็เข้ากลางคืนก็เพิ่งกลับมาก็เลยให้ไปนอนเลยจ้ะ
เอ๊ะ
นอนพักผ่อน แต่น้องแน่น่ะไปตัดอ้อย
ตัดอ้อย
เมลี่ก็เห็นเดินแป๊บๆไปทางสงสัยไปนั่งคุยกับบ้านญาติพี่น้องกัน
ให้ของอร่อย เอาน้องไม่กินเลย น้องจะลงมา
หนูจะไปวางนั่นไว้เดี๋ยวไปขึ้น ใบไม้ยายมดอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวไปกัดใบไม้ยายมดเด้อ
ก็ไม่บอกว่ายายหารเลย
ตอนนั้นเด็กก็นอนน่ะเดี๋ยวดิหนูไปวางไว้มันก็ ไปกัดไอ้ใบไม้ยาย เดี๋ยวจะบอกยายว่าน้องแก้วเอานอนไปปล่อยกับต้นไม้
ยังไม่ได้ปล่อยหนูวางไว้กับปูน ลงไปก่อน
แต่ว่าเลยมองเห็นก่อนน้องแก้มเลย เลยน้องแก้มว่าจะเอามาปล่อยกับต้นไม้ยาย
ไม่ใช่
อืมแกงนัวๆวันนี้จะแกงกับอะไรดีน้องแก้มบอกมาสิหนู ใส่กับอะไรดี
อะไรก็ได้
หมูสามชั้นดีไหม <laughs> น้องแก้มไม่กินหมูสามชั้นป้ารู้ป้าจะแกงกับหมูสามชั้น
กินหนูไม่กินแค่หมูสามชั้นต้ม
เนี่ยอันนี้ก็ต้มเหมือนกันนะคะ ต้มกับขี้เหล็ก
ไม่ถึง ไม่ถึงจมจิ้ม
อืม
โรยเกลือ
แต่ก็นั่งรูดกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
มือหนู มือหนูเขียวเลย
เออ ป่าก็เคี้ยวเหมือนกันเลยนี่นะ รูดไปไม่ต้องเคี้ยวสิลูก เออไก่เส้นละจ้ะนี่
อ่า มองเลยจริงๆอ่า
น้องเตรียมรูดเก่ง ตอนไปเก็บไหนไปช่วยป่าเก็บเลยเบ้
อ่าหนูจะ หนู นอนแถวบ้าน
อืมอืม มันเป็นคนนอนเฝ้าบ้านอะพูดไปไปครับ
จะบอกให้ดูไปก็ดู
อืมจะรูดแบบนั้น ในใบแก่พี่โยก็ไม่ได้เอาด้วยจ้ะนี่
ถ้าดูไปในพวกอยู่บ้านเพื่อนเลยก็เพื่อนเลยแหละ
อืมเดี๋ยวกลับมาก็ป่า
<laughs> ใช่ หนูไม่คิดว่าจะถูกจะไปหาตรงนั้นน่ะ
เอาไปไอ้นั่นก็ไปตรงไหนนี่จะไปตรงนั้นเลย ให้ป่าไปทางไหนทางไหนไปนะ สระน้องปือนะ ทีแรกที่หนูไม่ไปเดี๋ยวป่าได้กลับคนเดียวไป
คิดว่า หนูหนูคิดว่าจะไปตรง แถวตรงเอ่อ ตรง ทางไปตาที่ที่หาเห็ดก่อนมาตรงนู้น
อืม
คิดว่าจะไปหาตรงนั้น
เดี๋ยวไปหาก็โคกเนี่ย
ใช่ นี่มีแบบนี้ อืม <laughs>
จับอันเดียวกันอีกแล้ว นี่เลยจ้ะ ครอบครัวพี่โยมีอะไรก็ช่วยกันทำไปเล็กๆน้อยๆแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วจ้ะไม่ต้อง วุ่นวายยุ่งยากอะไร แล้วก็เหลือขั้นตอนการต้มการตำ
ฉันซับ
ไม่ซับดอกจะตำเอ้า
<laughs>
แล้วป้าดิอ้าวไม่พักมาล่ะ เอ
หนูหนูตกเสือ
อ อืมเป็นพักมาให้ป้าทรูดเลยไหม ป้าตำเองก็ได้เป็นไรหรอก
สีเหมือนพุ่มไม้เหมือนของเล่นเลย หนูเคยมีนะแต่ของเล่นหายไปแล้ว เป็นแบบในไดโนเสาร์ หายเมื่อไหร่
ทำไมให้หายหมดล่ะ
ตั้งแต่นาน มันหาย เล่นจนหาย มันจะเป็นต้นไม้เหมือนที่ใส่ในอ่างปลาเลย
อืม
มันเป็นแบบเนี้ยแต่เหมือนต้นไม้ที่ใส่ในอ่างปลา เหมือนสาหร่าย
ได้ตูดซึ่งใหญ่ๆเลยจ้ะนี่ใบขี้เหล็กพอหลุดออกมาแล้ว
แต่พอต้มพอมันเดี๋ยวมันก็
ยอบเหลือหนึ่งกรัม
ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ถ้ามันยังไงก็ได้สองก้อน
อืม
ถ้ามันยังน้อยอยู่ก็ได้ก้อนเดียว
เดี๋ยวจะแปดโมงเก้าโมงเลยจ้ะแต่ว่าพี่โยก็ยังไม่ได้กินข้าวอะไรเลยจ้ะเดี๋ยวรอดูว่าเมลี่ทำอะไรไปให้เดี๋ยวจะไปดูอีกทีหนึง หนูได้กินยังเนี่ย เก็บใส่ถุงคืนเดี๋ยวป่าจะไปทิ้ง
ที่ไหนอ่ะ
เออมันจะทิ้ง น้ำปลาต้นไอ้ ใบอ่อนๆด้วยจ้ะนี่
ไม่ใช่ไปโฉกทิ้งเถิงถุงอีกนะ
โยนพรึบเลยเนี่ย เก็บใส่ไป จับถุงไว้ป่าหยัดเอง ป่าจะหามไปทิ้งในป่า
เหลือ ป่าข้างบ้าน
อ่าเสร็จสับเรียบร้อย จ้ะก็ได้ ซึ่งหนึ่งได้จ้ะนี่ ใหญ่อยู่เดี๋ยวไปต้มแล้วก็จะยอบเหลือนิดนึงพอได้แกงนี่จ้ะจักหม้อนึง
ไปแมงมุม
อะไรจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จะกระพา เอฟ ซี มานั่งรูดใบขี้เหล็กค่ะน้องเกมกับพี่โยนะจ๊ะนี่พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ไลค์กันสิคุณค่ะ